แป๊บนึงนะ หุย ต้อง pin ก่อนนี่หว่า ลืมเลยอะ แป๊บนึงนะ Wait a minute
เท่าไหร่อะ แอร์เมสเลย จริงๆอยากขายเสื้อเนี่ยแต่ว่า
คือแบบ แม่ง โคตร fail อะเอาตรง
ทำไม
ไม่ตอนแรกจะไลฟ์ใน IG ไงแล้วแบบ
มันไม่เห็นเม้นต์หรอ
เออเมนต์มันไม่ขึ้นอะ โอเคโอเคค่ะ ไม่เป็นไรเรามาไลฟ์นี้แทน
หนึ่งสอง
ย้ายมาใน TikTok แทนนะคะ IG เมน ดีเลยมาก ทุกคนจะให้เริ่มแล้วบอกนะ จะให้เริ่มแล้วบอก เดี๋ยวเราไล่ให้ โอเคไหม ขอแจ้งใน IG ก่อน มีสกินแคร์ไหมคะ เย้เย้ได้ไอ้ทราย ไอ้ทรายไอ้ทราย เออใน TikTok ดูแบบ ไม่เงียบอะ
สีมันไม่เวอร์เนอะมึง มีอะไร F บ้าง กู
อะ
หิวน้ำ
เริ่มเลยค่ะ ขอสกินแคร์ก่อนได้ปะ ขอพวกแบบ cosmetic ก่อน ลิปมัน Hermes นะคะ ซื้อมา 2,500 ซื้อมา 2,500 ขาย 1,400 แล้วกัน เหลือเยอะมาก แทบจะไม่ได้ แทบจะแบบไม่ได้นี่เลยอะ แทบจะไม่ได้ใช้เลย 1,400 ซื้อมา 2,500 ขาย 1,400 นะคะ มีถุงมีกล่องให้ครบทุกอย่าง ใช้ไปแบบแค่รอบเดียวเองอะ เหลือเต็มแท่งเลยทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร primer เหรอ primer ของ Benefit ค่ะ
คอวะ
ถ้าไซส์เนี้ยมันจะประมาณแบบ ถ้าจะไม่ผิดมัน 1,500 ประมาณนั้น ขาย 400 เหลือประมาณ 90% ใช้น้อยมาก เหลือประมาณ 90% 400 บาทจาก 1,500 เหลือ 90% แล้วก็ คอนซีลเลอร์ของนานะคะ สี Life 2.75 อันเนี้ยใช้เหลือใช้ประมาณเนี้ย เห็นปะมันก็เหลืออยู่นะ เหลือเยอะอยู่อะ ใช้ได้อีกยาวอะ ขาย200 200พอ อันนี้200 บาท สี Light จุด75คือแบบมันเข้มกว่าผิวหยกนิดนึงอะหยกก็เลยขาย
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ค่าส่ง50เหมาส่งค่ะแป๊บนึงถ้างั้นขออันนี้ก่อนได้ปะขอ มีงานจีไหมคะ มีค่ะ คือ แป๊บนะทุกคน เราจะมา มันไอ้นี่ได้ปะวะ สติกเกอร์ no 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 แป๊บนะ แป๊บเก้า beauty effect อ๋อ รู้แล้ว โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคนใช้แกนลอนผมเท่าไหร่คะ
คุณหยกใช้แกนลอนผม
ใช้32ค่ะ32เขียนว่า โละแป๊บหนึ่งนะทุกคนใจเย็นอย่าใจร้อนกัน ขอเขียนก่อนแล้วก็จะแปะไว้ตรงนี้ ทุกคนจะได้แบบเข้ามาแล้วก็จะได้เห็นเลย โละเสื้อผ้า
น่ารักมากครับติดตามมานานแล้วครับตั้งแต่เมื่อวาน
ส่ง
<laughs> เฮ้ย ขำมึงขำอร่อยไป
มึงขำอร่อยไป อันนี้มานานยังคะเพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้ เมื่อกี้อะแบบเมื่อกี้
มิน
อ๋อช่องนี้ไม่ติดตลกค่ะทุกคน
นี่เรากำลัง
ติดสวย
ขายของเราไม่ได้มา
เล่น
เล่น มันไม่ใช่เรื่องเล่นเข้าใจปะ
จริงจังจริงจังเลย
เหมาส่ง 50นะคะ เหมาส่ง50แล้วก็เขียนอะไรอีกอะอ๋อ F เอ้ย แคปแล้ว
ทำไมโปรไฟล์แต่ละคน เออใช่ปะ เวียดใช่ปะ
ช่องตลกไม่ใช่ช่องขายของแล้ว แคปแล้วโยนต้องใช้คำว่าโยนนะเว้ย
โยนบ้านเขียว
เออ
กูดูใหม่กูเสียแล้ว โยนบ้านเขียวเนี่ยกูอยากพูดมานานแล้วบ้านเขียวอ่ะเนี่ย บ้านหลงอ่ะ
ถามจริง แคปแล้วโยนไม่เอาโยนหน้า โยน IG หน้าไบโอ
เฮ้ยห้ามพูดไอ้
ห้ามพูด IG เหรอ
กูพูดอยู่บ้านลุงไอ้สัส
ทำไมวะ ไม่เท่หรอกแต่เด็กรู้จัก
โย อะไรวะ
อย่าไปพูดคำหยาบได้ไหมมิ้น
ทำ Yo
เยอะ
Yo what's good
แคปแล้วโยนเขียนพูด IG ไม่ได้หรอ
เอายังจะพูดอีก
แคปแล้ว
มันขาวไปแล้ว
ทำไมหน้ากูเหมือนเด็กเลยอะ
ทำไมหน้ากูเหมือนแก่
แป๊บนึงนะฟิลเตอร์มันแบบ
มันต้องไปฉีดสเปรย์อะค่ะทุกคนเดี๋ยวมา
นี่ไม่ได้ปรับ smooth ด้วยอะแต่แบบหน้ามันแบบแปลกๆอะ
หน้ากูแก่ค่ะ
โอ้ยทุกคนยัง F เสื้อผ้าอยู่หรือเปล่าหยกกำลังพิมพ์อันนี้อยู่นะแป๊บนึงนะ แคปแล้วโยน IG หน้าโปรไฟล์
บอกอย่าพูด
ไม่เป็นไรหรอก โอเค โอเคค่ะ หยกกำลังจะ โอเค โอเค แป๊บนึงนะทุกคนใจเย็น จริงๆอ่ะเราไลฟ์ใน IG ไปแล้วตอนแรก แต่ว่าเหมือนใน IG อ่ะไลฟ์มันแบบ delay อ่ะ แบบเมนไม่ขึ้นอ่ะ แล้วก็แบบเงียบๆด้วยก็เลยมาไลฟ์ใน TikTok ขออนุญาต